ให้ตายด้วยกันไปเลย
พี่รับปากแม่แล้วบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
คุยไอ้เต้ยอยู่
มึงยกมือออกมาแล้วเดี๋ยวกูจะเข้าไปรับ
แม่เขาทำงานอยู่
มึงเปิดประตูแล้วโยนปืนออกมา
เอาเอาอยากออกมา
และจะพยายามต่อสู้เจ้าพนักงานโดยใช้อาวุธปืนยิงออกมา
กูบอกว่าให้มึงอ่ะ
เอาได้ได้
มึงจะรออะไรวะรอให้แม่มึงตายก่อนเถอะ
เออ
มึงมีปืนอย่างนี้ใครไปคุยกับมึง เออมึงก็เปิดประตูโยนปืนออกมา แล้วมึงอยากอยู่ข้างในมึงจะคุยกับใคร
แค่แค่ยามก็ติดคุกไม่เท่าไหร่ลูกสู้เขาเนี่ยมันยิ่งหนัก
เขาไม่จับคดีเลยหรอ
ตัวเองจะไปสู้เขาทำไมอะลูก
รู้ก็ทำดิ
แม่บอก
ไม่ว่ากันเอาตามนี้ สงสารแม่เองเลย ฮะ
แบบของมึงอะเท่าไหร่
คดีมึงไม่ร้ายแรงก็แค่ยาเสพติดเองลูก
ยายมานี่ยายยายมาตรงนี้มายายมานี่มา ยายมาตรงนี้
ไปสู้เขายิ่งหนัก
ยายมาเดิน
ยายมานั่งนั่งนั่ง
กูบอกกูรับประกันก็คือรับประกัน
พี่เต้ยเขารับประกันแล้วนี่เงินนายตำรวจใหญ่เขาก็บอกก็ไม่ทำอะไร แม่จะไม่ให้ตำรวจเขาทำอะไรลูกจับไปก็ติดตามอย่าไปสู้เขาอย่างเดียวนั่นแหละ อยากให้แม่ตายมันก็สู้เลย
เอาไปแล้วเอาไปแล้วพี่
ไอ้ตองวางปืน
ไม่มีใครทำมึงหรอก
เอาแม่มาเอาแม่มาวัดวัดลง
เฮ้ยยอมเลย เฮ้ยยอมไหม
ครับผม เฮ้ยมันอยู่ในแอบ ตรงไหนตรงไหน
ญาติกำลังวสิสารเจรจา ครับใช้ความนุ่มนวลอ่ะ
ทางนู้นออกได้นะ
ที่วิ่งอยู่
ไอ้ตอง
ยี่สิบศูนย์สี่ จดรายชื่อผู้ต้องหาไว้นายไพบูลย์เทียนสิวโรจน์
เป็นไว้เลย
ไปไปไปรังมดแดง กลับกลับกลับคนเดียว เออแม่แค่นี้แหละ เออเออประชุมอยู่แค่นี้แค่นี้ประชุมอยู่เดี๋ยวโทรกลับ
ลูกดีลูกดี ขนาดนี้
มีไปด้วยกันเลย วิ่งวิ่งเข้าห้องเลยหรือวิ่งทะลุนี่ก่อน ถ้ามันวิ่งอ่ะแวะอยู่